สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto สองสามสี่ วันนี้แอดมินก็กลับมาแล้วนะ พร้อมกับสูตรรายครึ่งปีนะคะ ที่ทยอยออกกันมาเลยนะ รอบนี้ รอบนี้ก็มี สี่ สูตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสถิติ และพร้อมแนะนำเล่มใหม่ เล่มใหม่นะคะ ก็คือสูตรเงินล้านนะ ใช้ได้ตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคม จนถึง สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ใช้ได้ครึ่งปีเลยนะ เล่มนี้เล่มละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เงินล้านเนี่ย แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยก็สถิติเข้าดีมากเลยนะ จากที่แอดมินดูเนี่ย สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนอะของของเล่มที่ผ่านมาต้นปีเนี่ยก็ถูกไปถึง เก้า งวดเลยนะ สองตัวนะ สวยมากเลยเงินล้านนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสถิติ อันนี้ฝากเล่มใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้แล้วนะ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต เข้าไปสั่งซื้อได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเข้าไปดูสถิติของเงินล้านแบบที่เป็นรูปเนาะ ก็ในเว็บ lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต เนี่ยเขาก็จะมีในเมนูสถิติ สูตรหวยนะคะ ก็เข้าไปดูสถิติสูตรหวยย้อนหลัง แล้วก็เสิร์ชคำว่าเงินล้านได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาทุกงวดเลยเนาะ โอเค ก็อันนี้เป็นหน้าตาของเล่มใหม่เป็นหน้าปกสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นเล่มเก่านะคะที่ เอ่อตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนอะจนถึงงวดหนึ่งกรกฎาคม แล้วเดี๋ยวแอดมินจะแถมงวดหนึ่งกรกฎาคมให้ด้วยนะ เพราะว่าหวยจะออกอีกวันสองวันนี้แล้วเนาะ ก็ยังไงเล่มนี้เนี่ยไม่ได้ขายอยู่แล้ว ก็เอามาให้ลูกค้าดูเป็นโบนัสพิเศษกลางปีกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูสถิติย้อนหลังของสูตรเงินล้านเลยนะว่าดีอย่างที่แอดมินคุยเอาไว้จริงๆหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่งวดแรกเลยนะคะ สิบเจ็ด มกราคม อันนี้แอดมินของแอดมินเองเนาะ ก็มีทำไว้แล้วบางส่วนนะคะ งวด สิบเจ็ด มกราคมเนี่ยหวยออก หนึ่งห้าเก้า ข้างล่างออก เก้าสอง นะคะ สูตรเงินล้านเนี่ยเขาก็จะให้เป็นเลขเด่นมา สี่ ตัวเนาะ ตัด สอง ตัว แล้วก็เหลือเด่นสุดๆ หนึ่ง ตัวนะคะ แล้วก็ เลข คู่ชุด สอง ตัวคู่เงินเนี่ยเขาก็จะให้มาทั้งหมด สิบหก ชุดนะคะ ลูกค้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สิบหก นะคะ ให้แค่ สิบหก ชุดเท่านั้นนะ สอง ตัว จริงๆเนี่ยอาจารย์เขาบอกไม่ต้องกลับตัว แต่ว่าอย่างแอดมินเนี่ย play safe ไว้ก่อนนะ ก็เล่นกลับตัวด้วย อย่างสมมุติเขาให้ แปดสี่ แอดมินก็จะเล่นทั้ง แปดสี่ สี่แปด ก็คือเอาไปซื้อลอตเตอรี่ทั้งสองใบเลยนะคะ เวลาเราซื้อเนาะ เพราะว่าอันนี้มีสิทธิ์ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะคะ หวยออก หนึ่งห้าเก้า กับ เก้าสอง เล่มนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็เข้าเลข <coughs> เลขรอง เลขเด่นนะคะ มี หนึ่ง กับ เก้า นะ ก็เลขรอง หนึ่ง นะคะ ส่วนเด่นสุดๆเนี่ยเขาดึง แปด มาไม่เข้าไม่เป็นไรนะคะ แต่ที่เด่นของเงินล้านเนี่ยก็จะเป็นคู่ชุด สอง ตัวนะลูกค้า งวดนี้เนี่ย สอง ตัวข้างบน เก้าห้าห้าเก้า สองตัวข้างบนเข้านะคะ แล้วก็สองตัวข้างล่างเข้า เก้าสอง ตรงๆเลยนะคะ ก็เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะคะ ลูกค้า นะเริ่มที่ สิบเจ็ด มกราเข้าบนล่างเลยเนาะ อ่า ต่อมางวด หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ หวยออก สามศูนย์แปด กับ สามสิบ นะคะ ก็เข้าเลขเด่นที่เขาให้มา หนึ่งในสี่ ก็คือเลขสามเนาะ แล้วก็ สองตัวบนนะคะ ก็เข้า แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ นี่ที่แอดมินบอกว่าเวลาเล่นก็กลับตัวเล่นนะ เวลาไปซื้อนะ ก็กลับตัวซื้อซื้อสองใบไปเลยเนาะลอตเตอรี่เนาะ แล้วก็เข้า สามสิบ ข้างล่างตรงๆอีกแล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลับตัวเลยนะ สามสิบ ล่างตรงๆนะ ก็งวดนี้เข้าบนเข้าล่างอีกแล้วนะคะ ต่อกันที่งวด สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ หวยออก ห้าเก้าเจ็ด กับ ห้าเจ็ด นะคะ ก็เข้าเลขเก้านะคะ หนึ่งในสี่เนาะ ก็เข้าเลขเด่นเก้า และสองตัวบนเข้า เก้าเจ็ด ตรงๆนะคะ ลูกค้า อ่า เข้า เก้าเจ็ด สวยๆนะคะ เนี่ยเขาก็จะเน้นสองตัวเนาะ เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในงวด หนึ่ง มีนาคมเป็นยังไงบ้างนะคะ เอ๊ะ ไม่วงแสดงว่าไม่เข้าหรือเปล่า เดี๋ยวแอดมินดูก่อนนะว่าหวยออกอะไร เก้าศูนย์ห้า กับ ศูนย์เจ็ด หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยออก เก้าศูนย์ห้า กับ ศูนย์เจ็ด นะคะ อ่า มีห้า มีเก้า มีเจ็ด นี่เลขเด่นห้านะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เอ๊ะ ก็เข้านี่ ทำไมถึงไม่วง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี่เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้เข้าบนนะ เข้าบน ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ข้างล่างเข้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ ก็งวดนี้เข้าบนเข้าล่างอีกแล้วนะคะ ลูกค้า อ่า อ่า เนาะ ก็สวยๆนะคะ อ่า เข้าบนเข้าล่างอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงวด สิบหก มีนาคมเป็นยังไงบ้างนะ สถิติ หวยออก แปดหกเจ็ด กับ ศูนย์สาม แปดหกเจ็ด กับ ศูนย์สาม นะคะ ก็อันนี้ก็เข้าสามตัวนะ เอ๊ะ ทำไมแอดมินไม่ได้วง ไม่เป็นไร แล้วก็สองตัวให้หกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอันนี้เข้าไหม อ่า อันนี้เข้าสองตัวบน หกเจ็ด นะคะ ลูกค้า ศูนย์สาม สองตัวล่างนะคะ เข้าบนเข้าล่างอีกแล้วนะลูกค้า นี่ เล่มนี้นะ ใครไม่มีนี่พลาดแบบสุดๆไปเลยนะคะ ลองจากน็อกแชมป์ก็เล่มนี้เลยนะ เงินล้านเน้นสองตัวเด็ดๆไปเลยนะคะ อ่า ตามได้เลยนะคะ เงินล้านนี่เข้าบนล่าง เข้าบนล่าง เข้าบนล่างมาเลยนะคะ ไหนแอดมิน หนึ่ง โอ้ สิบเจ็ด มกราเข้าบนล่างเนาะ หนึ่งกุมภาพันธ์เข้าบนล่าง สิบหก กุมภาพันธ์เข้าบน หนึ่งมีนาเข้าบนล่าง สิบหก มีนาเข้าบนล่าง โอ้โห สถิติดีเวอร์นะคะ ลูกค้า มา ไหนมาดูต่อ หนึ่งเมษายนเป็นยังไงบ้าง หวยออก หกหนึ่งแปด กับ หนึ่งศูนย์ นะคะ อ่า หกหนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์ ก็สามตัวอีกแล้วเข้าหกงวดนี้เด่นเข้านะคะหก หนึ่งแปดแปดหนึ่งมีไหม อ่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งไม่มีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งไม่มีงวดนี้เข้าเฉพาะตัวเด่นนะคะสองตัวไม่เข้านะก็เป็นธรรมดานะคะสำหรับของสูตรหวยเนาะมันจะแบบไปเข้าทุกงวดเป็นไปไม่ได้นะคะถ้าอย่างน้อยแบบสถิติเข้าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะสำหรับแอดมินหรือว่าคนที่เล่นหวยโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะรู้นะคะแต่งวดนี้เงินล้านก็เข้าเลขเด่นก็สวยอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะงวดสิบหกเมษายน หวยออกเก้าหนึ่งเก้ากับห้าแปด อ่าเก้าหนึ่งเก้ากับห้าแปด มีห้ามีแปดมีห้ามีเด่นห้านะคะลูกค้าเข้าเด่นห้านะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมีไหมไม่มีห้าแปดแปดห้า ไม่มีนะคะงวดนี้ก็เข้าเฉพาะตัวเด่นอีกแล้วนะคะอ่าถ้าใครชอบเลขเด่นแล้วก็สมมุติมีตัวเองมีในใจมีเลขเด่นอยู่แล้วเนี่ยก็เอาไปจับชุดได้นะ เอาเข้าชุดของตัวเองได้เลยแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่กัน สองพฤษภาหวยออกอะไรดูซิ หกสี่สองกับศูนย์เก้านะคะ อ่าในแอดมินดูอันนี้เข้าไหม มีศูนย์มีหก มีหก โอเคแล้วก็สี่สองสองสี่ไม่มีศูนย์เก้าเก้าศูนย์ โอเคไม่มีนะคะงวดนี้ก็เข้าเฉพาะเลขรองนะคะลูกค้าอืมมาต่อกัน ไม่เป็นไรเงินล้านเขาเข้าบ่อยอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูสิบหกพฤษภากันดีกว่าหวยออกศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์หกนะคะศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์หกเข้าหกนะคะลูกค้าตัวเลขรองหกนะข้างล่างและสองตัวล่างเข้าหกศูนย์ศูนย์หกนะคะ อ่าหนึ่งสองสองหนึ่งไม่มีนะแต่หกศูนย์ศูนย์หกมานะเงินล้านนะคะเนี่ยเขาก็จะมีหลุดบ้างแต่ว่าเนี่ยก็กลับมาเข้าสองตัวคือยังไงก็อยากให้ตามไว้นะคะเพราะว่าเขาเด่นในเรื่องคู่ชุดคู่เงินสองตัวมากๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยไม่เสียเวลานะหนึ่งมิถุนายนหวยออกหนึ่งเก้าหกกับศูนย์สอง ก็ เข้าเลขรองสองกับเลขรองหกนะคะแล้วก็เข้าเลขเด่นสองนะคะข้างล่างส่วนสองตัวเนี่ยเขาเข้าสองศูนย์ศูนย์สองข้างล่างนะคะลูกค้าเก้าหกหกเก้าไม่มีแต่มีสองศูนย์ศูนย์สองมาให้ชื่นใจนะอ่าเลขล่างเข้าอีกแล้วนะคะเขาเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะเงินล้านเนี่ยต่องวดสิบหกมิถุนายนนะคะคืองวดล่าสุดที่ผ่านมาหวยออกแปดศูนย์เจ็ดกับเก้าสองนะคะก็เข้าเลข เด่นเจ็ดนะคะเลขเด่นสี่ตัวเข้าเจ็ดนะส่วนสองตัวเนี่ยเข้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดข้างบนนะคะลูกค้าหนีมาข้างบนนะส่วนเก้าสองสองเก้าไม่มีเนาะไม่เป็นไรโอเคก่อนไหนแอดมินขอดูหน่อยซิว่ามันกี่งวดที่ผ่านมาเขาหลุดอะไรไปบ้างนะอย่างอันนี้หนึ่งงวดสองงวดเนาะ แล้วก็ สามงวดนะคะ อันนี้แอดมินไม่นับแล้วกันเนาะ อ่ะ สามงวด สี่งวด ห้างวดนะคะ หกงวด เจ็ดงวด แปดงวด เก้างวด สิบงวด ทั้งหมด สิบเอ็ด งวดนะคะ ก็เข้าทั้งหมด สิบ งวดเลยเนาะ พลาดไปแค่งวดเดียวเท่านั้น ก็คืองวดนี้เนาะ คือพลาดเนี่ยก็แค่ตัวเด่นพลาดแล้วก็สองตัวเท่านั้นเอง นอกนั้นอีก สิบ งวดที่เหลือเข้าเรียบเลยนะ อ่า ถ้าใครอยากตามต่อก็ซื้อเล่มใหม่ได้เลยนะ ออกแล้ว นี่ อันนี้คือหน้าตาเล่มใหม่นะคะ สีม่วง สั่งได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แอดมินลงไว้หมดแล้วนะ และพิเศษสุดๆ สำหรับเงินล้านงวดนี้เราแจกฟรี หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ลูกค้า เป็นงวดมหามงคลเริ่มครึ่งปีหลังนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้ฟังนะ เพราะว่ามีพี่ๆบางท่านบอกว่าตัวหนังสือมันเล็ก ตัวเลขมันเล็กมองไม่เห็น อ่าแอดมินอ่านทวนให้ฟังเลยเนาะ จะได้เห็นชัดๆกันชัวร์ๆไปเลย เลขสี่ตัวเด่นของเขามี เจ็ด มี เก้า มี ศูนย์ มี หนึ่ง นะคะ ลูกค้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง มีดึง เจ็ด กับ เก้า มา สอง ตัว และ เจ็ด เจ็ด เลขเด่นสุดๆเลยนะคะ เลข เจ็ด นะ แถม สอง ตัวเนี่ยก็คือมี เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สาม เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม และ หนึ่ง แปด นะคะ ลูกค้าทั้งหมด สิบหก ชุดนะ เวลาเล่นแอดมินแนะนำกับตัวเล่นด้วยนะ อย่างสมมุติเราไปซื้อล็อตเตอรี่ใช่ไหม เจ็ดแปด เราซื้อ แปดเจ็ด ด้วย เจ็ดสาม เราก็ซื้อ สามเจ็ด ด้วย เจ็ดหก ก็ซื้อ หกเจ็ด เจ็ดห้า ก็ซื้อ ห้าเจ็ด ด้วย แอดมินลองคำนวณแล้วถ้า สิบหก ใบเนอะ ใบละ แปดสิบ บาท ก็ ยังไงถ้าถูกเนี่ยก็ยังคุ้มอยู่เพราะว่าเราถูกได้ใบละ สองพัน เนาะ ใช่ เลขท้าย สอง ตัวนะคะ ได้ใบละ สองพัน นะคะ แล้วก็ยังมีลุ้นรางวัลใหญ่อีกนะ เผื่อได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ หรือว่าวันที่ สอง สาม สี่ ห้า ก็ยังมีให้ชื่นใจกันนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยนะคะ สำหรับสถิติของสูตรเงินล้านเนอะที่ผ่านมา สิบเอ็ด งวด เข้า สิบ งวดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเล่มใหม่ฝากด้วยนะคะ ก็ สั่งซื้อได้นะคะ ตามที่เว็บที่แอดมินบอกเลยเนอะ หรือว่าใน Shopee Lazada Search Lotto สองสามสี่ ก็เจอแล้วนะคะ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวลองตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวมันจะมี สูตรอีกหลายเล่มเลยนะคะ ที่ออกเช่นขุนพันธ์คำชะโนดมหาอุดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทยอยทำสถิติมาให้ดูนะคะ โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ